พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวามอบหมายให้พระราชวชิโรดมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีสวดพระอภิธรรมศพ วันนี้ที่ศาลาหนึ่งวัดสุทธิวรารามเขตสาทรกรุงเทพมหานครคณะสงฆ์และไวยาวัจกรวัดยานนาวาเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมคุณพันธิพาหลักเสลาอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์วัดยานนาวาผู้ดำเนินโครงการธรรมปทีปเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยมีพระราชวชิโรดมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์พระครูโกศลวิบูลย์กิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาแสดงพระธรรมเทศนาพระสงฆ์วัดสุทธิวรารามสวดพระอภิธรรมพร้อมกันนี้ดรปนศเสนีวงศ์นายุทธยารองผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี ในนามไวยาวัจกรวัดยานนาวาตลอดจนเจ้าหน้าที่วัดยานนาวาร่วมในพิธี